กราบสวัสดีครับวันนี้มาเจอกับดีสูในช่องแงวมาปั่นนะครับ ทุกคนก็ ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะผมพกทุนมาเอ่อสองพันนะครับในกิจกรรมนะครับทุกคนก็เป็นเกมแปลกใหม่ที่ผมไม่เคยเล่นเหมือนกันนะครับทุกคนก็ขออนุญาตไหลชิวนะเป็นสาวเกาหลีนะครับทุกคนไหลชิว bet สิบไปเลยแล้วกันนะครับดูซิว่าเกมที่ผมไม่ค่อยเล่นนะครับจะ ผมจะมีดวงหรือเปล่านะครับเออผมจะมีดวงในการเล่นหรือเปล่านะครับ มันน่าจะได้มันน่าจะได้อะไรวะมันน่าจะได้อยู่นะครับเพราะบอกว่า เกมนี้เป็นคนที่แบบว่าเกมนี้เป็นอีกเกมหนึ่งนะครับที่แบบว่าคนไม่ค่อยชอบเล่นกันสักเท่าไหร่นะแต่มันแตกดีนะผมบอกว่านะผมว่านะครับมันแตกดีเหมือนกันนะครับไม่ว่า เพราะแบบว่าอุ้ยสกูตเตอร์เข้าสวยน้อง เพราะว่าเกมที่คนไม่ค่อยเล่นกันนั่นแหละครับจะเป็นเกมที่แบบว่าแตกร้อยแตกล้านแอกแตกเลิ่นนะครับผมรู้สึกว่าไม่ได้ความรู้สึกบอกนะครับเพราะแบบว่ามันจริงๆนะทุกคนโอ้โหถ้าคิวมาแล้วน้องไอ้เชี่ย มันไม่ได้เป็นความรู้สึกนะเพราะเป็นเกมที่แบบว่าคนไม่ค่อยเล่นกันเนี่ยแหละทุกคนเกมที่คนไม่ค่อยเล่นอ่ะมันจะแตกร้อยแตกล้านผมบอกไว้เลยนะครับเอออุ้ยโอ้โห ไอเวนเอ้ยเสกมาแต่ของยากๆแย่แล้วเหลาแย่แล้วเหลานะครับทุกคนก็เกมพวกนี้นะครับมันจะเป็นเกมที่แบบว่าคนไม่ค่อยเล่นกันแล้วมันจะแตกร้อยแตกล้านนะผมบอกไว้เลยนะเออ คือมันต้องเก็บคูณไปด้วยนะครับต้องเก็บคูณนะอุ้ยแล้วบอกเลยว่าถ้าวายมาสามแถวสี่แถวนะมันจะเหมือนแบบว่า เอ่อค็อกเทลอ่ะมันจะ feel เดียวเหมือนค็อกเทลเลยทุกคน เออ มันจะ feel แบบค็อกเทลเลยอุ้ยเจเจเจขอเจ โอ้โห แม่งเอ้ย มันจะ feel แบบค็อกเทลนะครับก็คือว่า มันจะมาสามตัว ถ้ามาสามตัวนะบอกเลยแตกร้อยแตกล้านเอออันนี้แบบชิวๆมันเข้า bet สิบใช่ไหมโอ้โหเข้าฟรีปะเนี่ย ไอ้ที่ bet สิบมันมาดีจังวะ โอ้โหเกือบมาไอ้ใช่ ลุ้นอยู่อ่ะลุ้นอยู่อ่ะเมื่อกี้ลุ้นอยู่อ่ะ ไปเราแบบชิวๆนะครับ ก็อันนี้อันนี้เขาก็เป็นยุทธเก่าเหมือนกันนะเป็นยุทธเก่าที่เขาเคยเล่นเกมอื่นนะเออเนี่ยเห็นปะวายมันจะมาอย่างนี้ทุกคน ถ้ามันมาสามแถวผมบอกเลยว่ามันไหลแบบชิวๆเออถ้ามันมาไหลสามแถวอะแล้วคูณเยอะๆนะเรียบร้อยโรงแรมจีนผมบอกให้มันเป็นเกมที่แบบว่าคนไม่ค่อยจับจ้องเล่นกันนะเพราะแบบว่ามันเกมมันเล่นยากอยู่นะมันก็ไม่ได้เล่นยากหรอกคือมันจะแบบว่า มันไม่ค่อยไม่ค่อยสนุกเหมือนเกมอื่นสักเท่าไหร่อุ้ยสวยน้อง ไม่ค่อยสนุกเหมือนเกมอื่นสักเท่าไหร่นะแต่ก็ นั่นแหละไอเกมที่คนไม่ค่อยเล่นกันนั่นแหละ มันจะเกมแตกร้อยแตกล้านนะแต่ก็ยังไงวะมันจะมีแบบเกมที่ไหลชิวอย่างเดียวไม่มีไหลไม่มีซื้อนะครับมันก็เล่นได้ถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้นะทุกคนมันเกมไม่ค่อยเล่นเหมือนกันนะคนไม่ค่อยเล่นเหมือนกันนะแต่ว่าความรู้สึกผมมันบอกมันแล้วแต่บางเกมนะเอออย่างซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับใครที่ไปเล่นนะไปจับเล่นนะครับผมก็แนะนำไม่ให้เล่นสักเท่าไหร่นะเพราะแบบว่ามันก็เล่นเล่นยากเหมือนกันซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับแต่ถ้ามันไหลดีก็คือไหลดีนะแต่ถามว่ามันแจกไหมถามว่ามันแจกดีไหมก็ ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เออความรู้สึกผมมันมันบอกว่าไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับก็ เกมนี้นั่นแหละที่ผมไปโดนมานะครับ แต่แต่แปลกนะทุกคนแปลกแปลกยังแปลกอ่ะก็คือว่าเกมนี้ผมโดนไปแค่ห้าร้อยอ่ะ เออโดนไปแค่ห้าร้อยแต่ผมหาเวลาแตกได้อ่ะทุกคนเออโดนห้าร้อยนะแต่ผมหาเวลาแตกได้ก็คิดเอานะครับเพราะบอกว่าหนึ่งเลยนะครับเกมมันคนไม่ค่อยจับจับต้องเล่นกันอ่ะเออเกมมันไม่ค่อยมีคนไปแตะกันอ่ะอะไรประมาณนี้ ก็มันก็จะแตกดี ดีอ่ะเออมันก็จะแตกดีผมไม่รู้จะบอกไงนะครับก็ไปหาเล่นไปหาลองดูได้นะครับโอ้โหคิวไอเวนเนี่ย ถ้ามันเสกดีนะเย็ดแหมมร้อยเย็ดแหมมร้อยร้อยจริงแน่เฮ้ย โอ้โหน้องไอชาอะไรจะมา เนี่ยนะถ้ามันไหลดีทุกคนเห็นนะอันนี้คือคือคือยังไหลไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับอันนี้ยังไหลไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ ดูการไหลของมันแบบชิวๆไอเชี่ย หยุดก่อนหยุดก่อนไป bet ห้าสิบไปเลยนะครับเราต้องมาแบบว่าเร็วๆ คือเข้าฟรีปุ๊บเป็น bet เข้าฟรีเป็น bet นะครับคือสูตรมันจะเป็นอย่างนี้แหละทุกคนเข้าฟรีเป็น bet ให้ไม่เกินประมาณสิบห้าไม้ เออแต่ทุกคนคนอื่นเล่นนะให้ทุกคนคนอื่นเล่นก็คือไม่เกินสิบห้าไม้ก็คือเปลี่ยน bet เอออะไรประมาณนี้นะแต่ผมก็จะไหลชิวๆไปนะอุ้ยอุ้ยดูดอกนี้ทุกคนดูดอกนี้ โอ้โหน้อง ไอชาห้าพัน มอสุกี้มาอย่างเร็วๆแบบเรียงๆเออแค่นั้นแหละ หาเวลาแตกเห็นไหมเวลามันมาสามแถวมันมาดีมากเออถ้ามันมาอย่างเมื่อกี้อะทุกคนจากล้อจากล่านผมบอกเลย เออแล้วแม่งคูณเข้าไปอีกไอเชี่ย แบบจังหนับอะผมบอกเลยว่าจังหนับเออ ขออนุญาตเบาแอร์แป๊บนึงนะทุกคนขออนุญาตเบาแอร์แป๊บนึงนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเนี่ยเนี่ยดูดูดูมันไหลดูมันไหลเนี่ยอย่างนี้ ดูมันไหลฟรีดิทุกคน ไอ้เชี่ยเอาเข้าฟรีอีก โรงเรียนจีน โรงเรียนจีนผมบอกเลยโรงเรียนจีน ชิวอ่ะชิว bro อ่ะมันคือชิวโกอ่ะไอเชื่อ อย่างชิว bro ชิว bro อ่ะเว้ย ก็ นั่นแหละทุกคนผมไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะผมไม่รู้จะบอกไงให้ทุกคนแบบว่า เชื่อผมยังไงดีอ่ะไม่อยากให้ทุกคนแบบว่าเชื่อผมสักเท่าไหร่นะครับอยากโอ้โหเจไอเชี่ยถ้าเจลงนะ กรีดเจลงผมกรีดเจลงผมกรีด โอ้ เจตัวง่ายๆแม่งไม่มาไอ้ชา เอสวยเออ ส่วนมาก Y จะไม่ค่อยได้ใช้เออส่วนมากนะ มันถามว่ามันไหลไหมมันไหลแต่มันไหลแบบไม่ค่อยเฟี้ยวเท่าไหร่อะถ้าไหลในแล้วถ้าไหลนอกมันมาโหดนะ ถ้าไหลในมันแบบไม่ค่อยเฟี้ยวอะผมว่าเออ แต่แต่ผมบอกเลยว่าใครที่ไปโดนเกมเกาหลีนะครับเกมเกาหลีเกมนี้นะครับ ก็ผมแนะนำนะครับอย่าไหลในนะครับอย่าไหลในดีที่สุดนะเออเออเออเริ่มเปลี่ยน bet เริ่มเปลี่ยน bet ไหลนอกมันจะดีกว่าอืมความรู้สึกผมมันบอกว่าไหลนอกมันมาแบบมาแบบเฟี้ยวกว่าเออ ดูดิ เชียร์เลียจริงหรือเลียวเติร์กอะไหลนอกมันมาดีกว่าจริงๆนะครับ ทุกเกมอะทุกคนทุกเกมมันไหลนอกมันมาดีกว่าอยู่แล้วนะเราไม่ต้องไปเสียเงินอะ บางทีมันได้ไม่คุ้มเสียไปเลยเออแต่เราไหลนอกนี่เราไหลนอกนี่เราเราไหลของฟรีอะเขาใจปะเออถ้ามันเข้าฟรีมา bet ร้อยอย่างเงี้ยเฟี้ยวอย่างผมเมื่อกี้ bet ห้าสิบได้มาพันสองพันก็ยังดีอะทุกคน เออเฟี้ยวเฟี้ยวจังนับอยู่นะแต่ถ้าใครเป็นสายไหลในนะผมไม่แนะนำนะใครที่เป็นสายไหลนะผมไม่แนะนำที่จะให้ไปซื้อนะครับผมแนะนำเลยอุ้ยสวยน้อง ผมไม่แนะนำให้ให้ไปซื้อนะครับ scatter อันนี้นะครับไม่แนะนำเลยนะครับก็ นั่นแหละผมว่า ไม้นี้จะได้หรือเปล่านะครับสองหมื่นนะโอ้โหน้อง ดูดิเห็นไหมตอนแรกๆอ่ะถ้ามันไม่ได้คูณเยอะๆแบบรัวๆแบบเรียงๆนะครับเรียบร้อยโรงเรียนจีนเออถ้ามันไม่ได้คูณอ่ะเรียบร้อยโรงเรียนจีนแต่ถ้าได้คูณอ่ะได้อยู่เออถ้ามันถ้าทุกคนซื้อแล้วมันคูณอ่ะ บอกเลยแตกร้อยแตกล้านนะครับแต่แต่ถ้ามันไม่คูณเนี่ยทุกคนเนี่ยเห็นไหมมันก็เริ่มที่ไหลชิวไหลชิวไปเรื่อยๆแล้วมันไม่มีอะไรแล้วเดิมๆลงเกลืออะไรเห็นปะ เดิมๆลงเกลือแต่ถ้ามันไหลนอกอ่ะ เชี่ยเอมาผมรอกรีดอ่ะ โอ้โหขาดแถวเดียวอีเวน เกือบร้องกรีดแล้วไงเกือบแตกล้านโอ้โหนี่มันไม่มาแล้วเจดิ อุ้ย อะไรจะมาไอ้เชี่ยดูก่อนเอ นี่อ่ะ โอ้โหเชี่ยขนาดดอกแค่นี้ทุกคน ขนาดดอกนิดเดียวปะเนี่ย ขนาดดอกนิดเดียวดอกไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เอไม่ค่อยเยอะเอเป็นตัวไม่ค่อยแพงถ้าเป็นตัวพวกซุกี้พวกอะไรอ่ะทุกคนคิดเอาดิ ไอ้เชี่ยแตกเป็นหมื่น ไปไหลอีกไหลเป็นร้อยเนี่ยทุกคนไม่ต้องเปลี่ยนแล้วเพราะผมใกล้จะ bet สุดท้ายแล้วนะ เฮ้ยไหลชิวไหลชิวน้อง ใจเย็นเนี่ยไหลชิวไหลชิวยังไงโอ้โห ยังไงน้อง สวยไหลไปก่อนไหลไปก่อนไหลให้ครบสองหมื่นนะไหลให้ครบสองหมื่นไปเลยไปเอออุ้ยสวยน้องเข้าฟรี ผมปล่อยเมาส์แล้วตอนนี้ผมปล่อยเมาส์ปล่อยปล่อยชิวโอ้ยสวยน้องโอเคปิดแบบสวยๆไปปิดแบบสวยๆห้าพันหกพันไปเออเข้าฟรีอย่างนี้สวยดีน้อง สวยดีน้องเออ โหเชี่ยเสียกเสกมาตัวยากอีก คิดสภาพถ้าเมื่อกี้เป็นซุกี้หรืออะไรดิทุกคน เชี่ยคูณสี่คูณห้า จ้าบอ่ะ เฮ้ยจ้าบอยู่จ้าบอยู่เคต่อเคต่อ โอ้โหเอไม่ต่อไม่งั้นเต็มหน้า โอ้โหแค่นี้พันหกไอ้เชี่ย ไอ้เหี้ยไหลดีจัด ไหลดีจัด ไม้สุดท้ายไหลดีจัดไม้สุดท้ายไหลดีจัดยังไง ยังไง เอาลืมกด spacebar ผมปล่อยเมาส์เลยนะทุกคนอุ้ยเข้าฟรีแตกไหนท้องท้องโอ้โหไม่ท้อง แต่ผมว่ามันท้องยากนะผมว่านะถ้ามันได้แตกในมันแตกยากนะเพราะมันลงลงมาแถวสูงๆอ่ะดูดิ เออสกูตเตอร์มันก็ลงมายากโอ้โหไอ้เชี่ยไหลคิว โอ้โหไข่สองพันยังไงน้อง เออสวยถือว่าน้องทำดี กับสองพันยังไง โอ้โหไอ้เชี่ย ยังไง โอ้โหไอ้เหี้ย ผมไม่เปลี่ยนแล้วไม่เปลี่ยนเบ็ดแล้วผมไม่เปลี่ยนเบ็ดผมไหลเนี่ยไหลยันจบอ่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยสวยสวยโอ้ ไหลนอกผมบอกแล้วไหลนอกมาดี ไหลนอกมาเต็มหน้าทุกคนจับหลายจับหลายเด้อ โอเคพอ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  โอเคจับหลายเด้อ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับใครที่เข้ามารับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจในกำลังใจนะครับในการทำคลิปของผมนะครับใครที่อยากเล่นตามนะผมบอกเลยว่าผมแปะลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์แล้วนะครับหากดหาตามกันได้นะครับก็สำหรับวันนี้นะครับผม ฝากไว้เพียงเท่านี้ดีกว่านะครับก็ไว้เจอในช่องสำรองนะครับทุกคน ขอบคุณมากนะครับ